เป็นวันอ้ายถูกเท ก็เลยสำคัญ
เอ็มประกันสีฟ้ามันคืออะไรเอ็ม
แต่เพิ่นบ่ง ก็แม่นจังเว้นถิ่มกันคือกันก็บ่
มีมังกรหรือเปล่าวะ
ฮะ
มีมังกรหรือเปล่าวะ
บ่ฮู้ว่ะ น่าจะยิงซอมบี้คือตะกี้หรือเปล่า
Stay alert.
ยิงแบบพวกซอมบี้คือตะกี้หรือเปล่า บ่ฮู้กันเด้ พวกแล่นตำนกตำหยังนั่นแหม น่าจะแม่นเนาะ แม่งโทรศัพท์กูเป็นเหี้ยอะไร กดบ่ค่อยติดว่ะ เนี่ยข้างบนมี คนเนี่ย เห็นผมไหม โอ้ มันลงกูเลย เดี๋ยวบาเลียดปะ เดี๋ยวบาเลียดประเด็น ไอ้โฟก โฟก ซอยกูด้วย ไอ้เหี้ย กูบ่มีปืน โฟก กูบ่มีปืน โดนจับมันยิงผี
เอ็ม มันอยู่กับมึงเอ็ม
ลงกูอะไรมาดิ
โดดตามมึงเอ็ม สวนดิ
สวนเหี้ยอะไร มีแต่บาเล็ต
เอาบาเล็ตมา
Capturing the revival point.
เอาบาเล็ตมา
ไปเว้ย
โอ้ เอ็ม
มันบ่มีลูก ไอ้เหี้ย กูแย่งกับมันมา กูแย่งกับมันมา กูอยู่ที่ไหนอะไร
อยู่ไหนอะ
สิ่งนี้อะไร กูแย่งมันมาว่ะ เนี่ย ลูกปืนอยู่ข้างบนเนี่ย เต็มเลย
เก็บมาหน่อยได้ปะ
เก็บมาได้
ไปตรงนั้น
ลงดีกว่าไอ้เหี้ย แม่งวงฟ้าขึ้นตีนนี่บ่ค่อยมี มึงฝาก
โดนกูสวนวะคานั้น โดนกูสวนหัวแดงเต็ม
หลากหัว
ยิงโดนมันเม็ดหนึ่ง
มันก็ยังโปกโคตรหัวอะไรยังก็แม่นเลย โปกเองคือผม
โอ้โห
โปกไม่ธรรมดาไอ้วะ ธรรมดาซะทีไหน เพราะฝันมันเดิมอย่างวะไอ้เหี้ย ลูกกระสุนมันหลืมเลยมันที่นี่ โอ้ ลูกกระสุนปืนมันไม่หลืมเลยนี่ เยอะจังนะ ขึ้นมากกว่าไหนวะ
ไปตรงนั้น
ไม่มา
ไปเล่นน้ำหมาโคตรมันอ่ะไอ้เหี้ย
ถึงที่เขาหอมแก้มรู้สึกบ่อยป่ะ
โอเคครับ อะไรนะหอมแก้ม
แข็งอ่ะ สาวสาวฟันปลอมไม่เอา
เอาผู้สาวหอมแก้ม อุ้ย
ว่าบ่ให้ดีเหี้ยก็ไอ้บอล ไม่ได้บอกมึงฟัง อีเฒ่าเว้ย ตาสองเนี่ยบุ้ย เจ็บจัง
มีคลิปวะ เอา
เดี๋ยวเห็นฟองพวงไง คนเห็นหลายตาแล้วผมขออย่างเงี้ย แม่งไอ้เหี้ย มึงปรับมองรอบๆ เบิ่งโฟกได้ 200 มัน
ต้องไปปรับเพิ่มใช่ปะ
มึงปรับมันเร็วขึ้นกว่าเก่ามึงลองปรับ มันเร็วขึ้นกว่าเก่าแบบผู้ปรับ DPI เร็วกว่า เออ DPI ครั้งก่อน ปรับมองรอบๆ200สิ
เร็วขึ้นกว่าเก่าบ่เรื่องนี้
บ่ฮู้ว่าอีให้เร็วขึ้นกว่าเก่ามั้ง200พุ่นเนาะ แต่กี้ปรับได้100เนาะ
เรียนเอาชีประเด็น
แม่งเป็นลืมเลยดวนจ๋ามันนี้จี เดี๋ยวกูเก็บตีโทรไปไหนลงติ๊กต็อก ไอ้เหี้ยมันกูเป็นแง่อัตโนมัติ มันกูเป็นหลานไอ้เหี้ยมาด่วน เอาแม่งดีน่ะไม่ยิงกันเนี่ย แม่งดีกว่าพวกเรา เป็นแม่งดีเหี้ย
อุ๊ยโอ้ทาก่อนเต็มเลยเหี้ย
กูใส่ว่ากูเรียนทันกู มาดิมาดิมาดิ ไปกันมันเลย ไปเนี่ย
โอ๊ตไอ้เหี้ยแลซ่ามึงเวียน
ทำโต๊ะมึงน้ำกูดิ เอ้ยเอาไปอะไรขึ้น โอ้โหหลังแม่งหลังแตกก็ไปเหี้ย
พบศัตรูแล้ว
เบิด แม่งเอ้ยสองกูแม่งยังหลำเหี้ย
ขอบคุณนะ
คือหรือ แม่งมึงเป็นใจด่ากลัวเลยวะ สองมีท้ากันมั้ง ท้ากันยังไงท้ากัน ตัวประกันอย่างเป็นปืนอย่างวะ ไม่งั้นท้าก่อนไปไหนเบิดวะ
เนี่ยทาก่อน
อยู่ไหน
เก็บของตรงนี้
เหี้ยแม่งใส่กันมาเนี้ยเนี่ยเหมือนกัน
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่าใคร
พวกนี้สุนบ่แบงเนี่ย
ไม่บ่มี
02ไหม อ๋อในเหี้ยกูมีทีเวียนตามได้ยิงเข้าไปเฮ้ย
เล่นซองกระบอกหรือกระบอกเดียวดีกว่าซองกระบอก
พวกยิงนี่จะตายเลย
ไอ้เหี้ย
สวย
เจ็บ
ไม่มีจะขู่อ่ะ ได้ดูแต่ยากูหน่อย
ไม่ตายอ่ะ
ดูแต่ยาไปไหนเหี้ยมันก็เกิดแต่หลายเดือนเลยนี่ กูยิงดาว
ตัวกูยิงข้างล่างอ่ะแม่งกูยิงเจ็บมากเลย
กูยิงดาว
กูมีคนยิงตัว
ยิงดาวไปสองอย่างเดียวแม่งก็ตายเหรอ มีสองตัวมั้ง
ซับเร็วซับอีก
Hitless mission accepted.
Dominating.
โอ้มันตายมันก็เสียเวลาเทียเลย อ้าวมันไม่มากก็น่ะโอ้ยขอนหยาดโยม
Unstoppable.
เก็บของที่กู
แม่งชุนฟ้องก็มีแค่11นัดไอ้เหี้ย
นี่เลย12นัดนะอยู่นี่
เห็นมันเองดีจอด
ของตรงนี้
โอ้130กูยิงเบิดไป30นัด30นัดไอ้เหี้ยยิงบ่ถึง
โทรศัพท์
ไม่เหมือน100คือเก่า
บ่ติดเลยอีแม่งเหี้ย
เด่นว่ามียาเรื่องไหนเว้ย เด่นว่ายาก็ว่าดิน้องไอ้เด่น
บ่เห็นคน บ่เห็นคนบ่
เด่น
ลงไป
เอ้ย
ลงคาน ลงวิ่งกูลังวิ่งกูลังคานไป มันคนหมดเลยยังไง
โอ้ยเรียน2008วะนี่หนึ่ง
คนมาที่คนมาที่คนมาที่ มาในคลิปว่าฟังเนี่ย
ไอ้ฟันเหี้ยแล้วน่ะ
เหี้ย กูเองกูเอง ไหล
Hitless mission accepted.
เดี๋ยวแม่งนี่ไอ้มีอันย้อนมาไปฟูบ่ย้อนมาไปฟูดิ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาเสื่อนสูงมาได้หลายวะ
สูฟ้าบ่ สูฟ้าแล้วจังหวะ
สูบบ่แม่งสูบธรรมดา
มาดิมาดิมาเอามันดิ
โอ้กูมีอัพกรอบอย่างไรกูซื้อเห็นยังไงนี่
มาดิมาเอามันดิ
เอาไป
ตรงไหนมัน
มีแต่บ้าเลยนะปืนขาดอะบอกก่อน
อย่างเงี้ยมันแลนหรอมันแลนไม่หาหมูเนี่ย มาเลย ฟังอะไรเหี้ย
ขวาขวาขวามีบานชุบ
Hit him with senses shockwave.
บ้านพักบ้านพักกูตัวนึงหนากูตัวนึง
เห็นป้ามาอะมาโก้
หนากูตัวนึงหนากูตัวนึง โอ้โหเหี้ยตั้งไอ้วอมาลงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ชีวิตไอ้เหี้ยแม่งไอ้วอก็ตั้งบ่ได้ ไอ้เหี้ย แม่งกดกับปติด ของไหนวะก็บ่ได้โทรศัพท์ ของโต๊ะในบ้านกูเนี่ย ของ โคตรจิ้มนะจิ้มอีกกดบ่ติด มันถือมันอย่างมันตาย ไม่ก่อนแม่งแม่ง
บ้านเนี่ยเจ็บ
ไปตรงนั้น
มันคือไม่ได้โกหก
บ้านซูมีสองตัวเห็นสองนะ
แม่งแล้วบอกว่าอย่าง อย่างแตกเลยทำไมเดือน
เดี๋ยวมันไปฟังโน่นหมดแล้วนะฟังบันไดอ่ะ
เล่นกันนะ
เอฟ100เอฟ
เอามาขึ้นนะขึ้นนะ
ความแตกความแตกความแตก
ของ อาร์ตแมง
ขอบคุณนะ
ตอบดี
เอ้าอีห่านี่มันแล่ไม่ใส่อ่ะ
กูแต่งกัน พันยาแม่งจุงๆจริงๆเนี่ย ศพกูมันไม่กินหรอ แมงกีฬาเขาลาขึ้นมาก่อน
โอ้ยเฮียตีอื่นมายิง
บัตรบิวบัตรบิวเอามันดิ เอาตีมัน
โอ้สองสาม
เจ็บตัว บไหวก็ถอย บไหวก็ออกมา ว่าตัวเขาไปไหนยังไม่เหยียบนี้ยังไม่เหยียบจำในใจเขาอยู่มึง ตัวเขาไปไหนก็ถอยออกมาหัวตัวไปไหน
เฮียกูสู้บ่ได้เฮียแล้วกูยิงเขาจะมานี่
อย่าไปย่ำใจเขาออกมาตัวเขาไปไหนก็ถอย หัวของตัวไปไหนยังนี้
พอตายอีกไอ้เฮีย3 เมตรโดน
ล้างเสาไปเลยเปล่า
วออีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกวง
เล่นถึงใจยิงอ่ะ
นี่บ้านไม้หนักกูนี่ เก็บ
เอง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  แล้วเราพวก
มีอีกสองตัว
แสดงดาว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 
บ้านไม้บ้านไม้
ไปตรงนั้น
ทำไมไอ้ตัว
เดี๋ยว
ตรงไหนวะ
ในบ้านนะโดนออกข้างหลัง
โอ้ไปยิงไหนเดี๋ยวโอ้โห
Rampage.
เลยวะ
ใส่ไปดินี่ ไอ้บอกได้เห็นมือกูไม่ ตรงไหน ขอแค่บอกตำแหน่ง
Capturing the defense airdrop.
อยากรู้ ไหนสองจุดพอ ไอ้หัวมันเหี้ยอะไรตั้งบอลงเนี่ยโอ้โหผมบอก ไอ้สัตว์
ไงล่ะ200%มึงกลัวแล้ว
เหี้ยไอ้วอตั้งไปไหนไงเหี้ย
ขอบคุณนะ
กูจะเอามาเลยเว้ยขาดไอ้วอไก่นี่ แม่งจะปาดได้ไหนเหี้ย แม่งไอ้เหี้ยฟาดไปเหี้ยแม่งฟาดล้มตนากับติด แม่งไอ้เหี้ยตำแหน่งผิดพลาดนะครับไอ้เหี้ย บานซูมเด้อตัวนึง สองหลอบสามหลอบเลยเนี่ยตั้งไปไหนของแม่ หนักหนักตั้งแต่
อืม
ใส่เนี้ยมันกระถือกู
กูลงน้ำไปยังหลายนัวจัด
มันกระถือกูนะเนี่ย ใส่ละตัวอยู่บ้านนี่ไหมเนี่ย กูออกบ่ได้วะ เดี๋ยวเขาวงเลยเนี่ย แม่งรอขอบวะ
ช่วยกูแม่
กูรอขอบอยู่
เฮ้ย เด่น ช่วยกูดิ เด่น เด่นมาทางกูเด่น
ไป
มีอีกเยอะ เยอะเลยเด่น
Killing spree.
บ้านซุปมันตาย บ้านซุปแลนมันลืมเลย ไอ้วอกูบ่มีไอ้วอแข็งว่ะ หัวเลยเปล่า แลนอยู่นี่มา
เฮ้ย ซุปแม่ เออ เอ็ม หลัง เอฟ เอบิว เอบิว
ผลบ้านใหม่
ขอบคุณนะ
กูตรงไหนมาเด่นน้อง สรุปไปได้ไง หากูน้ำ กูของแถมมาให้มัน ไปแล้ว วีซ่ามัน วีซ่าแลนเร็ว กูไม่ตัด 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 เฮ้ย เฮ้ย วิ่งเลย โอ้โห กูเออไอ้เหี้ย ไอ้นะ ถ้าก่อนกูจูบปากสองแม็กมาตาย โอ้ย ยังกระถิ่นนะพงเมื่อกี้ ผมว่าเห็น เฮ้ย แม่ง สำนักไหนมา เรียนมาแต่สำนักไหน เขาสูบกันล่ะ สำนักเขาสูบกันล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง ไอ้เหี้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องนะ ดูถูกไม่ได้
Dominating.
ไอ้โฟก็คมไป โฟก็คมไป พี่โฟก็คมไปนะไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ไอ้บอลไม่ทัน